สวัสดีครับ วันนี้ พอบรรยากาศต่างหลังครับเนาะออกมานั่งตั้งนอกหน้าบ้าน อ่าวันนี้อากาศมันดีครับเนาะ วันนี้ไม่ได้มากินอย่างครับ จะมาอู้นะครับ ชีวิต ประสบการณ์ชีวิตในประเทศอังกฤษนะครับเนาะอืมก็คือ นั่งนั่งใต้อันต้นไม้นกกำลังมาขี้แต่กับนกนักเนาะขี้เต็มรถ มันอยู่ในเมืองใจกลางเมืองเนาะเสียงเสียงเสียงรถมันจะรบกวน ก็ขอสุมาแต่เนาะ อ่าจะมาอู้เกี่ยวกับว่าคนที่เปิ้นจะมาอยู่อังกฤษอ่ะมาตัวสามีหรือว่ามาตัวเมียครับ ที่ว่าจะมาอยู่เลยครับ นี่อู้ถึง อ่าลักษณะที่มาอยู่เนาะ ถ้าคนใดคิดว่าจะมาอยู่อังกฤษแล้วจะมาโรยโวยแล้วก็จะมานั่งเป็นคุณดาเป็นคุณนายอยู่บ้านบดายนะครับ อันนี้คิดผิดครับเนาะกึดใหม่ เพราะว่าคนที่อังกฤษนะก็จะช่วยกันทำมาหากินเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง นอกจากสามีคุณจะรวยเป็นมหาเศรษฐี อันนั้นคุณทำได้ครับเนาะ ก่อนมาอยู่อังกฤษนะครับเนาะก่อนที่จะมาตัวสามีที่ว่าอยู่เมืองไทยครับตอนรอวีซ่าหรือว่ารอที่จะมานะผมแนะนำนะครับเนาะให้ไปเรียนวิชาชีพ มันเพราะว่ามันจะช่วยได้นักในการทำงานนะตัดผมทำเล็บนวดอย่างครับขอเป็นวิชาชีพเพราะโดยตรงครับจะหางานง่ายค่าง่ายแล้วก็ค่าแรงเราจะจะเราจะได้เพิ่มหนัก กว่า ที่ว่าเรา ไปสมัครงานทั่วไปนะครับเนาะ อืมแล้วก็ ครับแล้วก็เอกสารครับเกี่ยวกับตัวเราถ้าลูกมาตัวเกี่ยวกับตัวลูกครับ ทุกอย่าง ที่เป็นภาษาไทยครับ เพื่อไปแปลเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ว่าไปขออีน้องข้างบ้านแปลให้นะอันนั้นใจไม่ได้ครับอ่ามาต้องไปร้านที่เป็นฮับแปลเอกสารนะครับเนาะถ้าแปลมาอย่างละใบก็ได้แล้วก็ถ่ายเอกสารเอา เวลามาอยู่อังกฤษนะครับมันจะต้องได้ใจตลอดใจทุกอย่างไม่ว่าจะยื่นวีซ่าครั้งใหม่แล้วก็ขอวีซ่าถาวรสมัครงานหรือว่าขอเป็นคนอังกฤษนะครับมันต้องใจครับมันมันมันต้องมันต้องใจจริงๆอันนี้จะไปลืมนะครับเนาะก่อนที่จะมานะครับเพราะว่า เราต้องยอมรับครับวัฒนธรรมไทยกับประเทศอังกฤษมันต่างกันหนักครับสภาพอากาศก็ต่างกันนะมันจะหนาวคนใดที่มาเนี่ยต้องเตรียมตัวต้องเมื่อยอยู่แล้วครับเนาะแล้วก็อันก่อนมานะครับอู้กับแฟนคุณให้ดีนะว่า วัฒนธรรมไทยเนี่ยมันเราต้องทำงานแล้วก็หรือว่าต้องส่งเสียทางบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าลูกที่อยู่บ้านนะแต่ว่าประเทศถ้าเราบอกอู้นะครับมันจะมีปัญหาไม่รุนเพราะว่าประเทศอังกฤษเพิ่นสอนให้ลูก ช่วยตัวเก่าทำมาหากินนะครับเนาะเขาเพราะว่าว่าเขาบ่ต้องดูแลพ่อแม่เรื่องเงินทองเนาะเพราะว่าคน แก่ที่เกษียณที่เนี่ยเพิ่นจะมีเงินเกษียณของเพิ่นกินเพิ่นก็บ่ได้รบกวนอย่างบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาเฮาวัฒนธรรมเฮาเนี่ยเฮาดูแลพ่อแม่เนาะพ่อแม่คือพระเจ้าสูงสุดเนาะอย่างที่ผมทำเลยนะผมทำด้วยใจเนาะอันนี้ก็ไม่ใช่คือภาระแต่เป็นทำด้วยใจเพราะพ่อแม่เฮาฮักนะครับเนาะอยากอยู่สบายกะครับ แถมเรื่องหนึ่งก็คือ พยายาม จำรายละเอียดของสามีคุณให้ได้กับแฟนคุณให้ได้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะ เพราะเกี่ยวกับที่อยู่ว่าอยู่ที่ไหนบ้านไหนอย่างครับบ้านเลขที่อย่างเบอร์โทรจำให้ได้เนาะเพราะว่ามาถึง สนามบินที่ว่าจะตรวจพาสปอร์ตที่จะที่จะย่างเข้าอังกฤษนะครับ เพราะว่า พาสพาสไทยกับพาสปอร์ตอังกฤษนะครับ มันจะเข้าคนละสอง เนาะมันด้วยความรวดเร็ว แต่ว่า ถ้าสามีคุณแฟนคุณอะเมียคุณอะไปไปไปช่องคุณได้มันก็จะดีเนาะอืม เพราะว่าเขาจะตรวจพาสปอร์ตเขาจะรู้แล้วว่าคืออย่างแต่เขาก็จะแกล้งถามกันว่าไปอยู่ที่ไหนมากี่วันเนี่ยก็ต้องตอบภาษาอังกฤษเนาะ และอย่างหนึ่งมาใหม่ๆครับ เช็คว่า ของอะไรอย่างก็ได้ที่ว่าเปิ้นกฎระเบียบเปิ้นมือนำเข้าก็จะฟังจะไปฟังแบกมาเปอะมาแต่เนาะเพราะว่าเพราะว่า คือกฎหมายคือกฎหมายกฎหมายเนาะ คือมาใหม่ถ้าเปิ้นตรวจเนี่ย ปัญหามันจะยุ่งยากเนาะและแถมอย่างหนึ่งถ้าใครอยากกินของกินไทยตำส้มใส่ห้าอย่างครับปลาเลอะครับตังเพครับมาได้วันสองวันก็ ไปซื้อได้ละร้านปลาเลอะร้านไทยร้านห้างทุกอย่างโลตัสเทสโก้โลตัสก็มีขายมีขายนักครับเนาะแต่ร้านไทยนี่มีขายแน่นอนมีกู้ตีมีกู้เมืองเนาะ อืมฝั่งเปิดมาเตี่ยเดี๋ยวจะลำบากไม่รู้เนาะอืมครับครับถ้าเข้ามาอยู่ประเทศอังกฤษแล้วครับวีซ่าแต่งงานเนี่ยก็จะขึ้นได้แค่หกเดือนคุณจะต้องแต่งงานภายในหกเดือนเนาะถ้ามาแต่งภายในหกเดือนก็จะเป็นต้องปิกประเทศไทยแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็ทำวีซ่าหมดหกเดือนแล้วก็ทำวีซ่าได้สองปีหกเดือนเนาะอืมแล้วก็มาอยู่อังกฤษครับมันจะมาถึงมันผูกไปเสาะงานได้เลยนะเพราะว่ากฎระเบียบเปิ้นเนาะที่ผมมาเนี่ยก็คืออย่างน้อยก็สามเดือนเนาะถึงว่าเราจะสามารถไปสมัครงานได้ครับเนาะ งานมันก็เสาะมันจะยาก แต่มันก็มาง่ายเนาะถ้าเรามาเลือกงานเนาะครับเนาะ เออแล้วก็มาอยู่ถ้าเรามาเอาปลาลูกปลาอย่างมาครับเนาะ อ่าสามเดือนแรกเขาจะลำบากหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานแล้วก็เราต้องอู้กับแฟนดีๆเนาะว่าต้องส่งเสียต่างบ้านเนาะครับเนาะค่าใช้จ่ายในบ้านเขามันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะเพิ่มขึ้นทุกอย่างค่าขยะค่าอย่างมันก็จะเพิ่มว่าคนเพิ่มเนาะประเทศอังกฤษเป็นเป็นระเบียบจะอี้ครับแต่ถ้าถ้ามาถึงประเทศอังกฤษแล้วอยู่ตัวแล้วนะครับเนาะก็แต่ถ้ามาหน้าหนาวก็ต้องอดทนหน่อยเนาะหน้าร้อนก็จะสบายหน่อยอย่างผมนี่ก็ใส่เสื้อบางๆครับ อ่าหนังมันก็เย็นๆอยู่สามองศาเนาะก็คือ ต้องใช้ความอดทนสูงหน่อยเนาะครับเนาะเหมือนที่เกินไว้จะไปขี้น้อยใจแล้วจะไปกึดว่าจะได้เป็นคุณนายอาจจะได้เป็นคุณนายแค่สามเดือนเนาะเพราะว่า พอเริ่มทำงานแล้ว บางคนก็เจอ สามีที่มีสตางค์น้อยเปิ้นก็ให้เราเก็บสตางค์หมดแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับต้องไปทำงานแล้วก็ต้องช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านเนาะก็คืออย่างคนบ้านเฮาอยู่สองคนผัวเมียครับอ่า ถ้ามาอยู่ประเทศอังกฤษแล้วกลับมาต้องกลัวง่อมนะครับเนาะคนไทยมีปะเลอะเซาะหาเอามีนักขนาดมีเป็นล้านด้วยกันเนาะ คนเอเชียนักคนอินเดียคนฟิลิปปินส์นะพม่าลาวเขมรอย่างก็เยอะครับนักครับเนาะอันนี้ก็รู้จักคนหนึ่ง ปีไปเป็นคนเขมรไปเปิดร้านขายของไทยเนาะอืมอันนี้ก็มีก็อย่าง อืมแล้วก็อัน ก็มาก็แอวมันม่วนเนาะสามเดือนแรกมันถึงม่วนเนาะมันได้ทำงานเนาะตื่นตาตื่นใจหาในอย่างแบบใหม่ๆแต่ว่าต้องจำไว้นะครับประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่เสรี ทุกอย่างการพนันทุกอย่างถูกกฎหมาย ถ้าจะ ผมแนะนำนะครับไม่ต้องไปเล่นเพราะว่าหมดตั๋วครับเนาะหมดตั๋ว เพราะว่าเคยหันมาแล้วครับว่าที่เขาหมดตั๋วเลยเท่าแล้วก็มีสตางค์แล้วก็เห็นอย่างหนึ่งก็ บางเดือนก็ต้องโทรไปตั้งบ้านให้ญาติส่งสตางค์ให้เนาะอันนี้ก็คือ การพนันผมแนะนำต้องไปเล่นนะซื้อหวยกับปอละถ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้หลายร้อยล้านเนาะแค่สองปอนด์ครับ นี่แหละที่แนะนำนะครับเนาะ ครับผมได้การฝากนะครับนะคลิปหน้าเดี๋ยวจะลองมาอู้ว่าถ้ามาอยู่อังกฤษแล้วอ่าสามารถทำงานได้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าการเสาะงานการสมัครงานการแต่งตัวไปสมัครงานและการสัมภาษณ์งานเปิ้นจ้าง เป็นจะได้ชั่วโมงจะได้ครับกฎหมายเป็นจะได้ครับเนาะเดี๋ยวจะมาอู้คลิปหน้าครับเนาะอันนี้ก็เมินแล้วเนาะเดี๋ยวอู้เมินเดี๋ยวเพิ่นจะรำคาญเพิ่นจะไก่ อืมครับอันก็เดี๋ยวแปะกันใหม่นะเนาะขอบคุณครับ